เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับท่านยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้แถลงผลงานของกระทรวงมหาดไทยในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน คงได้รับ ชมแล้วก็ติดตามผลงานของกระทรวงมหาดไทยมาแล้วนะครับซึ่งหลายโครงการก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับทีนี้ผมอยากจะมองภาพกว้างๆในฐานะที่สื่อนะครับมองภาพกว้างๆถ้าถามว่าในความเห็นของผม ให้คะแนนของท่านอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะมอง มองมองแบบเดียวกันก็คือว่าท่านสามารถสอบผ่านนะครับถ้าให้คะแนนต้องเป็นคะแนน บี บวกนะครับเพราะว่าผมอยากจะเน้นโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับในช่วงที่ท่านเข้าไปบริหารในฐานะเป็นเจ้ากระทรวงหรือในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่เคยได้ยินข่าวหรือว่าไม่มี เรื่องเกี่ยวกับข่าวก็เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเลยนะครับอีกอันหนึ่งซึ่งผมต้องชื่นชมท่านนะครับก็คือการโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่ง การโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยในสมัยของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องในระดับปลัดกระทรวงก็ตามรวมทั้ง ในตำแหน่งอธิบดี แล้วก็หลายๆตำแหน่งในระดับรองลงมานะครับรวมทั้งในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทั่วประเทศนะครับจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการร้องเรียนว่าไม่มีคุณธรรมหรือมีการวิ่งเต้นหรืออะไรต่างๆหรือว่า ข้าราชการที่ถูกโยกย้ายไปแล้วมีการร้องเรียนว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมนะครับข่าวๆพวกนี้จะไม่มีแม้กระทั่งเรื่องการซื้อขายตำแหน่งนะครับก็จะไม่มีปรากฏให้เห็นนะครับซึ่งผมคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งท่านเคยเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับในตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยมาแล้วท่านจะรู้สภาพจิตใจรู้ถึงพฤติกรรมรู้ถึง ปัญหาของข้าราชการเป็นอย่างดีว่า ข้าราชการเหล่านี้เขาก็ต้องการความเป็นธรรมนะครับในการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับเพราะนั้นท่านก็ใช้ระบบคุณธรรมเข้าไปเข้าไปจัดการในการในการโยกย้ายข้าราชการนะครับรวมทั้งระบบอาวุโสและความเหมาะสมเพราะฉะนั้นการโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยจึงไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งเต้นจึงไม่มีปัญหาในการร้องเรียนว่าข้าราชการว่าไอ้ท่านมีการ ใช้ระบบ เส้นสายอะไรต่างๆนะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้สรุปแล้วนะในผลงานในรอบหนึ่งปีของ กระทรวงมหาดไทยผม ให้คะแนนท่าน บี บวกนะครับแล้วก็ถือว่าท่านสอบผ่านนะครับ